ย
แจรถบ่แป๊บเสียพี่น้องเลยเบิ่งแน่จนได้มาก
ความซวยนี่มีแต่อีหยังบททดสอบของสองพี่น้องมันเกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
จนได้ม้างเสื้อออกถอดสวิตช์ขี้
คิดเพลงบ่ออกบอกบ่ถูกสิให้ว่าจังได๋นี่คือ
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนกระแจใหม่
เขาเอิ้นว่าบททดสอบของชีวิตแม่นบ่
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันเก่าพี่น้องสบายดีตอนสวยๆจังหน่อยมื้อนี้กะพาสองสาวมาเลาะทุ่งพี่น้องพวกนางก็แอกอีกได้เฮ็ดดีบ่ฮู้อีหยังอีก
สบาย ยังคือเพลงอยู่
เพลงอีหยัง
สบายดีเด้อพี่น้องจ๋าสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าเด้อพี่น้องเดี๋ยวซ้อนขอห้องเพลงให้ฟังก่อน
ลองโลดบ่ได้ว่าอีหยัง
เอื่อยเพลงอย่างทุกคนบอกยังไงในเทิงมาเร็ว
อยากร้องเพลงก็ลืมแล้วพี่น้องนั่นนี่ก็ยังอยากร้อง
คิดออกมาแต่หนทางคุณน่ะแต่ว่ามันลืมเพลงอย่างบ่แม่นเรียบโคปอนพี่เพลงอย่าง
สรุปคือบ่ได้ร้องเนาะ <laughs> ร้องบ่ได้ก็อยากร้องโอ้ยนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องสิเล่าความซวยให้ฟัง
ยังเป็นคนนี้หัวใจดวงนี้ก็โดนทำร้ายพอนอนตื่นสายความเสียหายก็เข้ามาเยือนบ่แม่นกูบ่ยอมนี่แซนบอกว่าให้ชื่อ
เด้ความเสียหายกับพี่น้องเห็นบ่
พอเป็นคนดีหัวใจดวงนี้ก็โดนทำร้ายพอนอนตื่นสายตื่นมาก็เจรถเลยเสีย
แจรถบ่แป๊บเสียพี่น้องเลยเบิ่งแน่จนได้มาก
ความซวยนี่มีแต่อีหยังบททดสอบของสองพี่น้องมันเกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
จนได้ม้างเสื้อออกถอดสวิตช์ขี้
คิดเพลงบ่ออกบอกบ่ถูกสิให้ว่าจังได๋นี่คือ
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนกระแจใหม่
เขาเอิ้นว่าบททดสอบของชีวิตแม่นบ่เมื่อคืนนี่ช่องเด้งปึ๊บกระแจรถเสียปั๊บซวยแล้วซวยอีกเนาะ
ช่วยซ้ำช่วยซ่อนมื้อนี้จะไปวัดพี่น้องจะไปทำบุญ
วันนี้สิพากันไปวัดแล้วพ่อไปบวชแล้วบ่จักจะบอกได้
ก่อนสิไปก็ลงมาหาตัดไม้กันพี่น้อง
ไปไปไปตัดใหม่
โอ้พี่น้องเอ้ยลมดีขนาดมื้อนี้คือสิบ่หนาวแฮงปานใดบัดนี้คือบรรยากาศยามแลงพี่น้องกลางทุ่งนาก็สิเห็นแต่
ความโศกเศร้า
สีเหลือง และก็ความโศกเศร้าความเงียบเหงา
ไปไป
เข้ามาเยือนแล้วโอนแนมไปเป็นทุ่งโล่งเลยพี่น้องงัวควายก็จักไปทางใดเบิด
พูด
โอ้ควายอยู่เทิงพู้นเฮาลงมาตัดอยู่อ่าหนองนี่แหละพี่น้องหนองของเราเองสิตัดเอาไม้สังไผ่ แต่ว่าไข้แต่มื้อนี้นะมันบ่หนาวปานใดพี่น้อง มันก็มีลมอยู่ว่าโวยๆตามซองสาวไปเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องก่อไม้สั่งไผ่
สร้างคอยจังไดกลางคอมีแต่อันนี้จะไม่ตาย
ก่อวันมาตัดอันตอนเมื่อเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนะครั้งอันป่าอะไรพี่น้องก็เข้าไปตัดจุบดีอีกก็เฮ้ย
เขาจะดียังไงบ่เขา
พันพอปอกปอก
เราบ่ซื้อ
มันทันไหม
ไม่นะพี่น้องไม่ใช่แสง
ขาดแล้ว
ถูกแล้ว
ตัดเรื่องแล้วเพิ่นก็สิแบกมาเองเพิ่นเพิ่นว่า
ใจหลาย
สิเอาเมื่อผ่าเห็ดผ่าอะไรนั่นเด้
กันฝุ่นอยู่ข้างห้าง
ผ่าหยัง เออ
เอาเมื่อผูกผ่าแสลนกันข้างหากันที่คุณผ่าแสลม
เอ่อ เป็นผ้าสแลม ใส่อ่าแบบว่าก้อก้อก้อเอาแล้วเวลาอันนั้นแล้วก็ปล่อยลงนี่พี่น้อง
มันขี้ฝุ่น
แม่น
ป้านน่ะน้องออกบ่อบ่ผู้เฮ้ย
บ่ต้อง บ่ต้องประดับน้องหัวติ
แม่นบ่น้ำมันบกแล้วบ่วะ
บ่บกหักแต่ว่ามันเป็นหูเอี้ยนน่ะเด้เอี้ยนเซาะเอี้ยนจอแล้วมันก็เซาะ
เดี๋ยวเราจะพันเลย
เสียจักลำเนี่ย
เราจะพันปัญหาชีวิตเรา เอาจากอันด้วย
สิบสองอันนาง
โลหนึ่งพอดี เอาขึ้นทั้งเทิงพี่
มันดึงมาทันได้อย่าเพิ่ง
ยกขึ้น ยกขึ้นเทิงคุณ
อืมก็ดีอยู่ได้บ่แป๊บเป็นคนจับกล้องนะพี่น้องไม่ได้ใช้งานอะไรเลยใช้งานแต่สองสาวซุเพิ่นยกขึ้นสูงๆยกแห้งๆ
เบิ้งเบิ้ง
เบิดเท่านะบ่แห้งนะ
เบิ้งเลย
กินอยู่บ่ข้าวนะ
ฉันนี่ยังไม่ได้กินเลย
ต้องกินนะบ่ได้มีเอง
มันค่ะบะมัน
อวยไปทางผลมัน
ยกเนื่องออกมา
เออ
ยกขึ้นแห้งๆแล้วเนื่องออกมา
เดี๋ยวออกฟองนั่นไหน
นี่คือ
นี่อวยมา
โอ้ยจะเป็นซา
อวยมาทางนี้
มาลุ้นพี่น้องเพราะว่าพวกนางสิคันพวกนางเอาออกบ่ได้บ่แป๊บสิเมื่อปลาซุเพิ่นสองคนขนาดลงมายังขี่รถอัดสามลงมาแล้วข้าเมื่อก็ต้องได้เมื่อเองอืมอืมมันจะแซงโอ้โหแรงมากเลย
เฮ็ดจังได ออกไปทางใน
มันอวยมันคือวันนี้เอาหนึ่งสองสาม
<laughs> ว่ามันเดือดเธอ
เอออันนี้บสูที่มาของคำว่าเดินนางเดินนะคือมันเดินแล้วนี่ฉันหัวคนเธอยังมีความสุขบนความทุกข์ของน้องสิเอ้ย
เรา
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ก็เธอนั่นแหละให้มันโยงมาข้างนี้
เอา
ซัดขึ้นไปซัดขึ้นโลดได้มันวิทย์แหละซัดขึ้นเออ
โอ้ยไปไกล
ไปลากออกเลยมันจะแซง นั่นดิมันแต่ไปยากอะไร
เออ ฟาดโถฟาดอันนี้มันเยอะทับกระดูกอันนี้
ไผเป็นคนปลูก
พ่อ พ่อข่อย
พ่อจะปลูก
เอาลำเดียวบ่
เอาซองขางหนึ่งไหม
มันเท่าไรสภานั่นนะมันความยาวเท่าไร เจ้าเสียจักลำก็ไม่ใช่แสง
เอามาลำ
เอาลำเดียวไม่ลำเดียวอ้อมหัวบ่ค่อย ไผบ่พร้อมแปลงบ้านบ่เฮืองนะ
เอาสองลำ
ต้องเอาสองลำ <laughs>
อีหยังมันอันเฮ็ดอันทั้งเทิงแล้วก็เฮ็ดทั้งรูปมันบ่
บอเฮ็ดแต่อันสองขางแล้วก็มัดไปกับดึกมาก
หมายความว่า
นี่สมมติว่าเฮ็ดจังซี่แม่นบ่
นี่สู้เอามาทั้งเทิงแล้วก็ป้อนแล้วทั้งรูปก็มัดอีก
บ่ได้ปล่อย เฮ็ดสองขาแล้วก็ดึงมาเสีย
โอ้โห
เข้าใจไหม
สิตัดก็เอามาตัดก็มันจะไปรี
ตัดอีกสักก้อนจึงออกมาลิ
เสี่ยวลำเดียวบ่
ขอไปล่ำเดียวกันนะสิพ่อ
ลำเดียวกับพอเขาละครึ่งของครึ่งนะ
ถ้าบ่พ่อบ่ได้ลงมาอีกแล้ว
จะแทกหรือว่าผาจัน
ขายมันไปซื้อ
ผายังไม่ได้ไปซื้อ
ประมาณนี้
บ่พอจะลงมาตัดไม้กอบไผ่เป็นแปลนหนึ่ง
ฉันงงเธอมากเลยว่ะ
ว่าไง
จ้ะ
ก็ฟังซองรักหน่อยไหม ผูกขางอ่ะ บนเฮ็ดย้อน
เป็นคือสังกะสี
เออผูกบังเอาซื่อๆคือสังกะสีนี่
เออ เออ
เออลำเดียวก็พอแล้วตัดครึ่ง
แม่น
โอ้โห อย่าใช้ไม้ลำเดียวสิแสงต้องใช้สองลำ
แล้วนี่ไงก็สองลำเดี๋ยวแบ่งครึ่ง ก็ได้สองอัน
ฉันคิดออกเพลงฉันคิดเพลงออกแล้ว
นางลงมือเองเลยพี่น้องนะ
ไปแชร์ ไปแชร์ เขาคิดออกแล้วเพลงนะ
โอ้โหมืออื่น
จนหมู่สิเมื่อปลาแล้วเขาก็ขึ้นออก ปลาพะลิเรื่อยๆไม่ใช่แท้จังแล่นเนาะ เพื่อนออกจากหัวบ่ได้
บ่จ่อบ่น้องน้ำบ่
จอบเบิ่งก็เป็นน้ำหมดแล้วก็เป็นน้องคือเก่า
ยันน้ำเบิด
พอตกมายามนี้ก็ แถวน้องก็คือสิบ่มีหยังหรอกพี่น้อง
ไว้เสียงไปลวก
เขาหาตักแตนมาจากใบยามมีใบตองกรุงร่น ตักแตนแดงออกนะยาม
ง่า
สุดยอดมาก
เรียบร้อย
เธอเก่งแล้วแสง
ไปอึบหัวก็ได้แบบ เออ
ก่อไม้สังไพ่นั้นบ่เป็นน้ำพี่น้อง
แม่
ก็เลยเอาแบบง่ายๆสบายๆถ้าเป็นกอไม้ไผ่บ้านนี่นะ
เพื่อนทำไง
โคตรมีแต่น้ำเลย นางเสียวไปเฮ็ดอ่า เป็นคล้ายๆ แนวบังขี้ฝุ่นนะนะพี่น้อง
ที่พูดพี่น้อง
แบบว่าก้นคุ้มแล้วก็บังเอา พอเขามาเขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นห้านหยังเขาก็เลยบ่แว่
ขี่รถผ่าน
<laughs> เขาบ่ฮู้เด้ว่าห้านอิหยังมันบังเนาะ
เอาเฮ็ดทางหลังบ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดทางนั้น เฮ็ดทางข้างบนดอกไฟ ไฟโซล่า ดึงมาขังห่านบนประตูเขานะ
ข้อยฮู้แล้วเจ้าต้องเฮ็ดเจ้าต้องเฮ็ดแนวใดเจ้าจะสิบ่ให้ขี้ฝุ่นเข้าห้านเจ้า
ไหนฮะนี่
บ่แม่นเจ้าต้องไปปาดคูไว้ในทาง
เฮ็ดคือสะเกาะนี่เนาะ
อืม
ใส่กระพูดคุมลง
มาเฮาหารเขาก็พรจืด
บ่เอาอันนั้นได้มาใส่คือว่าป้อมตำรวจนะนะ <laughs> เอาอันนั้นนะ
นั่นล่ะ
อันสามเหลี่ยม
ตื่นยามมื้อเช้ามาน่ะบ่มี
พอดีเขาหะเบิด
บ่แม่นเตือนยังบ่สามารถจะจะปั๊มอยู่หนาว
แต่ขนาดว่าด้านนั้นนะเขาอยู่ปักเซ่นั่นนะรถเมล์ยังตามหะไปรถ
เขาจูดติเฮ้ย
ต้องจูดเพื่อนเฮาสิ
บ่เห็นบ่เด็กน้อยไปลัดจูดอันป้อมตำรวจนะ
ว่าอย่างก็เขาจูดเขางัดพุ่น งัดเชามันถิ่ม
เออใช่ไหม
แสง
เขาบอกว่า เขาบอกว่า
ที่เราเงียบ
เดเราอย่างเลยนะคะ
จะนั้นเขาก็ย่างมาทางนี้ มันสิคานเห็นยังอีก
เขาบอกว่าเวลาได้ยินเสียงเอื้อนอย่าค้าน
เขายันพี่เอิ้นบ่ กูเข้าปิวเลย
คันคนเอิ้นตามป้าแล้วอย่าคานบ่
เดี๋ยวว่ายามกลางคืนคือกันคันนี้เสียงเอื้อน
เสียงปากเขาแซวๆอย่างนี้สิบ่ให้คาน ผีห่าให้ที่เว้ากันแซวๆ
ยี่บ้านั่นเด้
นอต้นกะ
แต่กี้เนี่ยเอ้ยญาติจอระบีมันคือหยังวะแต่เก่ายังหน่วยมันโคตรญาติ
คน
อยู่ไทยมีเซย
จอระบีบ่
ก็จระบีเขามักเว้า
จอระบีมันคือหยัง
แค่คนจอบีเข้าใจอยู่
จออวัยวะ
เออ
แต่ก็แต่ยังหน่อยโคตรญาติเลยเนาะ
คือจังตา ตาไปขาย
ใครสีเขาเล็กหน่อยจอเอา แล้วก็แต่ก่อนนะมีรถตู้มานะย่านย่านมีแต่ว่ารถตู้จับไปด้วยเอื้อยไผ่ไผ่ไผ่ลงมา
ต่อเอาจอเอาตับต่อเอาใจต่อเอาตา
หายเฮาจะบ่ได้กินข้าวแล้วมาเจออยู่
แต่กี้มันคายได้
ตอนไหน
ตอนเราหายเดี๋ยวสิคอยต้มไก่เลยจะลงไปเอาข้าวแล้ว ลองเพื่อนมาเจ้า
เออบ่ได้ว่าข้อยคือบ่ชื่อ
พากันถอยกันถอยอยู่
ตะกี้คัน YouTube แหละ
ใครไม่ใช่เสียงเรารู้เรื่องมันไหน เขาอยู่สองคนบอก
เดี๋ยวมันโทรมาว่าอันถอดบรรดุแล้วนี่ดิ
ใครโทรมานะ
อยู่สองคนนั่นเขาว่า
แต่เขาว่ารถจับเด็กน้อยตะกี้นั้น
เออ
แล้วเขาอยู่กันสองคนบอก
ตะกี้สิมักซ่าเรื่องแบบนี้พี่น้องทางบ้านเฮา
มีอยู่บ้านเฮามีแต่เรื่องอันนี้เนาะนี่แหละตกแหลกมา
แม่น
แม่เขาไปไหน
ยามนี้มาแล้วเขาสิซ่า
แล้วคอยไปเอาเขาอยู่
แท้มันก็เป็นแผนการของผู้ใหญ่ที่บ่อยากให้ลูก ไปเล่นไก่
แบบว่าอยากให้เด็กน้อยญาติอ่ะเด้
แม่น แม่นบ่ให้ไปเล่นไก่
เสียงเธอเล่าสิ ความรักแต่ตอนเธอข้างบริกินเขา
แต่ว่ายุคคุมื้อนี่เขาบ่ย้านแล้วเขามีโทรศัพท์
ไปสดแจงเลย
แม่น
เอาบ่มาอย่างคืนเนี่ย แจงจังมา
แม่บ่ให้มา แม่บ่ให้มาเลย ฉันฉันหูแล้วฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะออกเพลงหยัง หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ
หนาวใช่บ่ทันหนาว
อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงเมาแล้วกะปวงพอสวงเมากะแจรถกะเสีย
อันนี้คือนางนะพี่น้อง
อันนี้คือแต่งเพลงให้เลยรถเบาแป๊บนะคะ
อันนี้คือนางเป็นคนอัน
ฉันแต่งเองนะฉันคิดเมื่อเช้านี้เผื่อฉันจะคิดออก ฉันเหนื่อยม้อยมากเลยตอนนี้ โอ้
มันบ่ได้เสียดอกมันมีคนเอาไปพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องก็คือเขากินข้าวแล้วบ่ได้ถอดกระแจ
จอดรถไว้กลางทาง
ข้างทาง
เออ
กลางทางเขาก็ต่ำมุ่นแต่ว่า
จอดรถไว้ข้างทางแล้วกระแจบ่ถอดห้วยเขาดึงไปเลย
เฮือน เฮือนน่ะอยู่ในหน้าทาง
บ่รอเลยยังโง่อีกแค่แม่นสวรรค์เนาะบ่ดึงไปดอกค่ะกระแจนะฉันสิติดไปเลย
และจอด
เสียไปเฮ็ดหยังกระแจเนาะเอ้ย
จอดรถแล้วก็เขากินข้าว โง่ออกมาแล้วก็บ่เห็นกระแจ
แต่ว่าตอนนี้ฉัน
แต่ว่าคือสิแม่นว่าแบบว่าคล้ายๆเขาแบบว่า เขาเอากระแจไปแล้วแหละเขาเขาสิให้เราปะรถไว้หั้นนะแบบว่า
อ๋อคิดไอ้ความหมาย
ความคิดของเขาก็คือแบบว่าเราสิปะรถไว้อยู่นี่เราเขาสิบ่เอารถเมือหั้นนะ
แต่ว่าฉันว่ามันโง่อีก
เออ
โง่แบบว่ามีกระแจแล้วยังบ่เอาไปเบิดคันน่ะแม่ถอดไปแต่กระแจเป็นตะเงิน
และแบบว่า
เออไปบอกโจร
และแบบว่าแบบว่าเขาคิดว่าเราสิปะไว้แล้วบัดเราเมือ
พี่น้อง โจรนะ
แบบว่าเราเมือวิทย์แล้วก็เขาสิโง่มาเอาหั้นนะ
โจรกระจอก
หากแต่ว่า
ว่า
หมู่แชตลงในกลุ่มนะพี่น้อง เขาว่า ตอนตีสองน่ะมีคนมางัดรถเขาอีก ก็เฮือนบ่อนนั้น บ่แป๊บไปหั้นล่ะพี่น้อง
ก็เธอไปรู้อ่ะ ฉันว่านะ โจรเอ้ยหนูผักบอกโจร
ฝากบอกโจร
เธอเสียวเพนหยังกระแจรถเขาน่ะ เธอคือบ่ติดไปทางคันรถเนาะกระแจมันอยู่ในรถอยู่แล้วนะแม่ ขี่รถไก่พอดึงกระแจรถปืดไม่ได้พออยากมาเอารถน้ำหลัง
เรื่องของเรื่องก็ขี่รถ มากับหมู่บ่แป๊บนะ ขี่รถบ่แป๊บเนาะหมู่เป็นคนขับ
อืม
แล้วมาแล้วข้อยก็โตนลงแต่รถแล้วเขาก็เอิ้นเขากินข้าว
โต
ข้อยก็คิดว่าหมู่อันเป็นคนถอดมาแล้วกระแจนะแต่ว่าซอกหานะใช่ก็บ่เห็นพากันเยื้องหาก็บ่เห็น ก็คือแบบว่า มีคนตอนเขากินข้าวคือมีคนถอดไปแล้ว ก็คือแม่ใหญ่แสงนั่นเอง
อาจจะเอาไปทำอะไรหรือ
โจรกระจอกเฮ้ย
แสงกระจอกเหรอ
ถอด เฮ้ย ถอดกระแจรถแล้วแล้วยังมาเอาน้ำหลังนะแม่ความคิดก็คือแบบว่าเบิ้งสิถอดกระแจรถไปแดมันต้องปารถไปเดี๋ยวสิมาเอารถน้ำหลัง
เออ มันต้องปารถไว้เออ นั่นแล้ว ความหมายก็คือแนวนั้น เพราะว่าคันมันสิเอาอ่า รถไปเลยผัดเฮานั่งกินข้าวมันหลายคนน่ะมันสิฮู้เด้ว่าไผติดรถ
คู่กับน้ำบ่ทันติดกับน้ำบ่ทัน
ทานคนบักหลายๆ
มาโถไปแล้วขนาดนี้ยังหาบ่เห็น
มาน้ำทันซื้อ
เอาลงมาอีก
ก็คือความหมายก็คือ ได้เปลี่ยนกระแจใหม่
กระแพ
อันนี้ก็คือความช่วยของเฮาเขามาเยือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หากระเจรถให้ไอ้แป๊บ กระแพ กระเจรถ หาไว้
นี่
เดี๋ยวน่ะบ่ได้ถือกันเด้
ย่างไปหากันแล้วก็มีเรื่องกันแล้วจักหน่อยก็
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวมีเรื่องแล้วนี่ ถ้าซ่อมด้วย กะกะกะ
อันแม่ยายแซงผู้ถากไม้นี่ก็ปอกปอกปอกอยู่จักยามใดสิแล้ว
อะไรหยังอยากเห็นหยังกับเฮา ปูนปูนไปบอกไอ้แป๊บปู บ่รอแล้วยังโง่อีกก็แม่นโจรลักรถแล้วครับ
บอกชาววันเด้อกาแฟ
บอกว่าอะไร
ตื่นสวยแล้วยังไม่ล้างหน้าอีก
สิบ่ตื่นสวยยังได้ฉันไปนำหาเธอแต่เด็กๆผู้ชายว่าเธอเสีย กุญแจรถแป๊บตอนสองสามโมงแต่เธอแซดมาบอกฉัน
กระแจ กระแจรถก็อยู่ในกระแจ กระแจเฮือนก็อยู่ในหันกระแจรถก็อยู่ในหันมันก็เพราะว่าบ่ไปหอยใส่กัน
ข่อยตื่นมาสามโมงเช้า
หายไปพร้อมกันเข้าเฮือนกับไร่ก็เลยได้นอนอยู่เฮือนหมู่
ตื่นมาสามโมงเช้าผัดบอกว่ากระแจรถเฮาเหียผัดว่า ฉันก็ตื่นขึ้นมาก็ขี่รถไปนำหาอยู่เฮือนผัดเฮือนก็ล็อก ไปหาอยู่เถียงก็บ่เห็นอีก
ไป
โทรหาก็บ่รับ นี่อันนี้บ่เขาเตรียมต่อมันนะ
อันนั้นแล้วคือกระแจข่อย
ต่ออะไรเลย
ก็เห็นอยู่บ่สองหูมันน่ะ เสียบเข้า
แล้วก็ ติดเลยบ่
ติดเบิ่งบัด
ติดดูแซ ฉันเสียบถืออยู่บ่เสียบทั้งเทิงหรือเสียบทั้งรูปนี่
เรากำลังจะไปกันเจ็ด
เสียติดเบิ่ง
ติดดู
นั่นแหละคือกระแจของฉัน <laughs> ใส่ลวดอ่ะพี่น้อง
โอ้กระสังโจรกระจอกว่า สวยซ้ำสวยซ้อนพี่น้องเอ้
เขาอยากลักพี่น้องเอ้ยแต่ลักบ่สำเร็จ
ย เขาอยากลากรถเธอ
แม่น ขยะเนาะพี่น้องถือว่าเป็นความซวยไปอีกเทื่อหนึ่ง ปะปะเฮาก็สิได้ขึ้นแล้วบัดนี้สิไปวัดทำบุญต่อบัดนี้
เมื่อแล้ว แม่น
โอเคพี่น้องคลิปนี้บ่แป๊บก็สิขออนุญาตลาเนาะฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่แป๊บกับสาววันคือเก่าพี่น้อง
แม่นค่ะ
เรื่องใดมันบ่ผ่านก็ให้มันผ่านไปซะ
ค่อยผ่านขนาดผ่านแล้วก็ยังกลับมาอีกนะคะเรื่องซ่องยังเด้งอยู่
แม่น
มื้อแรกจะเป็น
จะได้กับโปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้อง
แม่นเนาะพี่น้องจ้าเนาะ เขาผมสิปรับปรุงตัวแล้วถ้าเราไม่หมวนเราก็จะจะลาแล้วเราขอโทษด้วยนะทุกคนเราลาแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี
ไปปิด ปิดปื้ดตังเลยวัน
ติดให้มันสอดเพิ่น ไปเราจะกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย